สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนออ่า เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่แหวนนะ สุจิณโณ ครบร้อยปีนะ ก็ข้างล่างจะเขียนไว้ว่า มีตาฉัตรนะแล้วก็มีตัวถ่อนะ ครบร้อยปีสองห้า สองสี่สามศูนย์สองห้าสามศูนย์นะ เป็นปีสุดท้ายที่ ท่านมรณภาพนะปีสามศูนย์ เหรียญนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงนะเหรียญเล็ก ให้ดูด้านหน้านะให้ดูด้านหน้า ดูดูด้านหน้าของเหรียญนะเหรียญ หลวงปู่แหวนนะฮะ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กนะฮะแจกในงาน ในงานพิธี เผาพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่แหวนนะ ก็ปีสามศูนย์เหมือนกันนะ ให้ดูด้านหลังนี่นี่ ให้ดู ความคมชัดของเหรียญนะ เหรียญนี้แท้แน่นอนนะ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ครบร้อยปีสองสองสี่สามศูนย์สองสี่ สองห้าสามศูนย์นะฮะ มีตาฉัตร นี่ความหนาของเหรียญจะเป็นแบบนี้นะ ขอบตัดจะเป็นแบบนี้ให้ดูให้ดู พอดีได้มาสองเหรียญก็เอามารีวิวแนะนำ เพราะบางคนอาจจะไม่รู้จักนะ ก็ให้ดูว่า เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหาพระเครื่องนะของหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนก็มีการปลอมมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วฮะเพราะท่านดังมากหลวงปู่แหวนนี่ คนนิยมเล่นหากันเยอะ ให้ดูอีกเหรียญ อันนี้เป็นขอบด้านหลังอันนี้เหรียญชัดมากเลยหลวงปู่แหวนสุจิณโณครบร้อยปี สองสี่สามศูนย์สองห้าสามศูนย์ คือมีชฎานะฮะแล้วก็มีตัวเถาะ คำว่านี่นี่ขอบตัดเป็นอย่างนี้ให้ดู ตัดไม่ขาดทั้งหมดนะมีมีมีเกินนี้ตาม เหรียญโบราณนะฮะเหรียญสมัยก่อน รูปหน้านี่พิมพ์คมชัดมากนะฮะ มีเม็ดตานะฮะมีตรงคาง ตรงแก้มนะ ริ้วจีวรเนี่ย ก็ พระแท้ดูง่ายครับมีสองเหรียญ ให้ดูด้านหน้านะแล้วก็ดูด้านหลัง ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ก็เลยหลุดมา ผมก็เอามารีวิวนะฮะ ก็คน เล่นหากันน้อยครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลที่เฉยนะครับ แล้วแต่ความชอบความนิยม แต่ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่แหวนก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ถ้าเป็นเหรียญแท้นะ ก็มาแนะนำแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL เหรียญหลวงปู่แหวนร้อยปี ครบร้อยปีนะฮะ เหรียญเม็ดแตงนะ สวัสดีครับ